สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาราคาถูกๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับใน EP ที่ 38 พี่ๆวันนี้ก็ได้เหมามาชุดหนึ่งพี่ๆก็ มีหลากหลายนะครับ มีได้เลี่ยมเงินได้ เหมามาชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปให้เรื่อยๆนะครับทีละรายการเนาะนะครับ ไล่ไปให้ทีละรายการ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 นะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ ก็จะ PONG190990 นะครับ แอดไลน์กันขอรูปเพิ่มเติมกันได้ พี่ๆสนใจรายการไหนดูชอบดูถูกใจก็ทักหรือโทรกันมาได้เลยนะครับ พี่ๆเนาะนะครับ ราคาถูกๆนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มา EP นี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พอมีนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวผมไล่ไปให้เรื่อยๆแล้วกันพี่ มารายการที่1นะครับเอาขอใกล้ๆแล้วกันหยิบอะไรก็ใส่เลยแล้วกันนะพี่ๆรายการที่1เอาเป็นสมเด็จเลยแล้วกันพี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็น นี่ครับแบบนี้เลยเดี๋ยวผมไปให้เรื่อยๆนะพี่ๆนะ เนื้อประมาณนี้เลยครับพี่ๆคล้ายๆมีลงทองนิดนึงนะครับพี่ๆสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามครับ นี่ครับเนื้อประมาณนี้เลยพี่พิมพ์สวยนะครับ นี่ ครับด้านหลังนะบริเวณด้านหลัง รายการที่1นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้ขอ300บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ300บาทพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่ๆ นี่ครับ สวยงามมากๆรายการที่1ครับ300บาท นะครับเดี๋ยวผมไล่ไปให้เรื่อยๆนะพี่ๆรายการที่2ครับองค์นี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อดำนะครับเหรียญหลวงพ่อดำ ปัตตานีพี่ๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อดำปัตตานี ปี16นะครับเป็นปี16เป็นปี16ออกคล้ายๆเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ องค์นี้ขอ300บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจ เรียนเชิญได้เลยครับพี่ๆองค์นี้หลวงพ่อดำขอ300บาทเหรียญปัตตานีนะครับปี16นะครับเหรียญทางใต้ เนื้อออกคล้ายๆเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเนื้อเงิน เนี่ยครับเอา300บาทพี่ๆเอา300บาทรายการต่อไป รายการที่3นะครับพระนางพญา แต่ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่นี่ เนี่ยครับ เขาตรงเขาโค้งยังไงเอาไป200บาทแล้วกันครับพี่นางพญารายการที่3ฟอร์มสวยดีเหมือนกันครับพี่ เอาไป200บาทพอ นี่ครับ เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆเอา200 บาทนางพญา มีคล้ายๆเป็นแร่เป็นอะไรนี่นะครับเอา200 บาท นางพญา รายการต่อไป นะครับรายการที่4นะครับองค์นี้จะเป็นพ่อทบ วัดชนแดนนะครับพี่ๆพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับ พระหล่อโบราณหล่อเก่า นี่ครับองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆหลวงพ่อทบนะ ผิวหิ่งๆเลยนะบอก ผิวหิ่งๆเลยนะครับเอา300 บาทพอครับพี่ๆหลวงพ่อทบนะครับนี่ อันนี้เอา300 บาทรายการที่4นะครับ วันนี้ก็30 รายการได้ไหมผมไม่แน่ใจ <coughs> รายการที่5ครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบ นี่ครับ รักแห้งๆเลยพี่ๆปิดตาหลังแบบเก่าๆเอา200 บาทพอครับพี่ๆรายการที่5นะครับ เอา200 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ลองดูนะ ตลับหนึ่งใบด้วย เอา200 บาทครับรายการที่5ปิดตา รายการที่6นะครับ รายการที่6ขอเป็นองค์นี้แล้วกันครับพี่ๆเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพี่หลวงพ่อเงิน ออกเป็นเนื้อเงินเงินแบบนี้เลยพี่ๆนี่ครับจมูกโด่งๆเลย จมูกโด่งมากเป็นพิมพ์นิยมนะแต่ออกเป็นเนื้อเงินคือ option แบบ เนื้อไม่ค่อยเจอเนื้อนี้พี่ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย สวยงามมากๆครับ รายการที่6องค์นี้ขอ400 บาทครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้ขอ400 บาท รายการที่6นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่องค์นี้ออกเป็นสาเงินเป็นพรายเงินเลยนะครับ ขอ400 บาท รายการที่6นะครับ รายการที่7รายการที่7ขอเป็น พระเนื้อดิน พระรอดนะครับพี่พระรอด นี่ครับองค์นี้ก็สวยพี่ๆ เหมือนมีผ่านใช้มาบ้างนะครับ พระรอดรายการที่7นะครับองค์นี้ขอ300 บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ300 บาทรายการที่7นะครับพระรอด นี่ครับ สภาพผ่านใช้มา พอสมควรนะครับพี่ๆ แต่ใบหน้าใบตายังเนี่ยฟอร์มยังสวยอยู่เอา300 บาทพอครับพี่ๆรายการที่7ต่อไปนะครับรายการที่8นะครับรายการที่8องค์นี้ออกเป็นคล้ายๆเป็น เป็นเนื้อเงินเลยนะ82นะครับพี่องค์นี้ จมูกชมพู่โด่งเด้งเลยพี่ นี่ครับ เป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับปี82ห่วงเชื่อมออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย นี่ เหรียญ82นะครับนี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ องค์นี้ขอ500บาทครับพี่ๆ องค์นี้ขอ500บาท รายการที่8นะครับองค์นี้ขอ500บาท นี่ครับมีเส้นแตกนะที่ดอกจันนะครับ โอ้โหออกเป็นเนื้อเงินเงินเงินเลยนะพี่ๆเลี่ยมโบราณนะ รายการที่8นะครับ รายการที่9รายการที่9เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับพี่องค์นี้ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ พระเนื้อดิน นี่ครับโอ้โหฟอร์มสวย เอา200บาทพอพี่อันนี้เอา200บาท รายการที่9นะครับ พระซุ้มกอเนื้อดิน เอา200บาทครับพี่องค์นี้นะ สวยฟอร์มสวย นะครับเอา200บาท รายการที่10นะครับองค์นี้จะเป็น เหรียญหล่อหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อย เนี่ยครับวัดธรรมศาลา เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเอา300บาทครับพี่ๆรายการที่10นี่ครับ เอา300บาท องค์นี้นะครับ นี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อย ด้านหลังจะมียันเป็นวนๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ เอา300บาทรายการที่10รายการที่11นะครับรายการที่11รายการนี้เป็นเหรียญโบราณครับพี่ เหรียญเก่า เหรียญ24กว่า อุปชากรัดนะครับ ปั๊มข้างกระบอกเลยนะพี่ หลวงพ่อกรักหรืออะไรนะผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ พระอุปชากรัดหรือกรักอะไรนี่เนี่ยผมไม่แน่ใจเอา400บาทนะครับหลังเป็นยันประมาณนี้เลย สนใจยังไงก็ลองดูนะครับพี่ๆทักโทรได้นะครับพระอุปชากรัด รายการที่12ขอเป็นเหรียญอันนี้ละกันพี่ เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่12ใต้ร่มเย็น สวยงามมากๆครับหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ ปี26นะครับอันนี้เอา300บาทครับพี่ๆ เอา300บาท นะครับ นี่ หลวงปู่ทวด12รายการที่12นะครับเอา300บาท รายการที่13นะครับรายการที่13 13ขอเป็น อันนี้ละกันพี่ อันนี้ก็ฟอร์มสวยนะ พ่อเงินวัดบางคลานครับองค์นี้จะเป็นฟอร์มพิมพ์นิยมสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆนี่ครับ พิมพ์นิยม สวยงามองค์ล่ำปึ๊กเลยพี่ เนื้อเก่าจัดองค์นี้ นี่ครับ สวยงามอันนี้เป็นรอยตัดช่อแต่งตะไบ นะครับโอ้โหองค์นี้ฟอร์มสวยบึกบัก นี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยม ไม่แน่ใจ A หรือเปล่านะพี่ๆ A หรือ B นะครับเนี่ยลองดูแล้วกัน องค์นี้เอา <coughs> 400 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้นะเอา400 บาทเพราะเงิน นิยมนะสวยงามมากๆเอา400 บาท วันนี้มีเลี่ยมเงินอันหนึ่งนะพี่ รายการที่13ไปแล้วนะครับต่อไปรายการที่14วันนี้เหมือนพาจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่มาก นะครับรายการที่14รายการที่14เอาเป็นอันนี้แล้วกันพี่ ปูเผือก ขุดสระ สระเล็กนะครับพี่ๆ14เป็นปู่เผือก ขุดสระนะครับ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่องค์นี้ขุดสระเล็กเนื้อยังกับสมเด็จเก่าๆองค์นี้เอาขุดสระเอา300 บาทครับพี่ๆขุดสระเอา300 บาทนะครับเพื่อพี่ๆท่านใดสนใจ ขุดสระเอา300 บาทนะครับ รายการที่14หลวงพ่อปู่เผือกนะครับเอา300 บาท รายการที่15นะครับรายการที่15เป็นพระหลวงพ่อเงินองค์นี้อยู่ในตลับเลย แต่สภาพใช้บ้างครับพี่ องค์นี้ได้ทั้งตลับมาแบบนี้เลยครับพี่ๆพ่อเงินอยู่ในตลับเลย สภาพผ่านใช้มาพอสมควรแต่ยังพอฟอร์มยังสวยอยู่ครับพี่ฟอร์มยังสวยหิ่ง นี่ครับ ผิวเป็นเกล็ดก็ดีเลยองค์นี้ สวยงามมากๆพ่อเงินครับองค์นี้ ได้ตลับเงินพร้อมใช้เลยพี่ทำใหม่เกินกว่านี้นะเอาองค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆเอา600 บาทพี่ท่านได้สนใจเรียนเชิญนะ องค์นี้เอา600 บาทครับ หลวงพ่อเงิน นะครับ เอา600 บาท รายการที่15นะครับพ่อเงินนะเน้นย้ำเลย รายการที่16ครับพี่ๆพ่อเงินเช่นกัน องค์นี้จะเป็นคิตาจีวรคว่ำครับ ขี้ตาจีวรคว่ำ มีเม็ดสะเก็ดไฟนะครับพี่ เม็ดสะเก็ดไฟ นี่ครับ ใต้ฐาน ข้างๆมีตะเข็บนะครับ นี่ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆรายการที่16รายการที่16เอา300 บาท นะครับองค์นี้ พ่อเงินจีวรคว่ำ รายการต่อไป นะครับ รายการที่17 17ปิดตาตลับ1ใบครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ รายการที่17ปิดตาตุ๊กตาใหญ่ทั้งสายปูเอี่ยมครับพี่ๆนี่ ตลับ1ใบ สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆ นี่ครับตลับหนามาก ยกซุ้มด้วยนะครับพี่ๆ ตุ๊กตานะครับองค์นี้เอา500 บาทครับ รายการที่17นะครับเอา500 บาทปิดตา ตุ๊กตา เอา500 บาทนะครับพี่ๆลองดูนะ เผื่อถูกใจยังไงสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่18เป็นปิดตาเช่นกันองค์นี้จะเป็นปู่เฮียงครับพี่ปู่เฮียงชลบุรี18รายการปู่เฮียง นะครับองค์นี้ นี่ครับ สวยงามเก่าๆรักแห้งๆเลยพี่ๆเลี่ยมแบบขอบเงินโบราณนะแต่บางๆไม่ได้หนามาก นี่ครับปู่เฮียง ชลบุรี นี่ครับเอา400 บาท นะครับ รายการที่18นะครับปู่เฮียงนะครับ ต่อไปรายการที่19พ่อปานครับองค์นี้ไก่พวง ไก่หางพวง พ่อปานไก่หางพวงสวยงามมากๆครับองค์นี้ ผงจะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นปูนซีเมนต์เลยพี่ๆพ่อปานไก่ นี่ครับ หนาๆเลย องค์นี้เอา400 บาทครับรายการที่20รายการที่20เอา400 บาทแล้วกันองค์นี้ พ่อปานไก่ นี่ครับขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ทักหรือโทรมาได้ลองดู ต่อไปครับชุด รายการที่21ครับพี่มา จั่วหัวด้วย เหรียญก็แล้วกันพี่เพราะว่าชุดนี้น่าจะ นั่นละ เหรียญหลวงพ่อขันนะครับพี่วัดนกกระจาบ เหรียญเสมาห่วงเชื่อม นี่ครับ ปั๊มข้างกระบอกเลยนะ เก่าๆเดี๋ยวครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบเอา500 บาทแล้วกันครับพี่ๆ พ่อขันวัดนกกระจาบเอา500 บาท รายการที่21นะครับ ปั๊มเป็นปั๊มข้างกระบอกนะ ข้างเรียบๆอะพี่ๆพ่อขันวัดนกกระจาบเอา500 บาท22เป็นเหรียญสี่เหลี่ยม หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับพี่22หลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดน เหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเหมือนปั๊มข้างกระบอกเหมือนกันนะพี่ๆแต่สภาพผ่านใช้มาพอสมควร อันนี้เอาไปพ่อพวงเอาไป500 บาทแล้วกันครับพี่ๆ พ่อพวงหนองกระโดนนะครับเอา500 บาท เผื่อพี่ๆอะไรสนใจนะครับพ่อพวงหนองกระโดนเอา500นะครับ23 23 23เอาอันนี้ละกันพี่อันนี้ก็เก่าดี หนองหลวงนะครับพี่หนองหลวง ฐานเตี้ย โอ้โห กึกมากเลยพี่ตรงนี้ สภาพ อันนี้ได้บ้านๆมาเลยครับพี่ หนองหลวงฐานเตี้ยเอา600 บาทละกันครับพี่23นะครับรายการ23เอา600 บาทละกันพี่เก่ากึกเลยพี่ เอา600 บาทหนองหลวงฐานเตี้ย นี่ครับ24 24เป็นอันนี้แล้วกันครับพี่ๆหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ปู่ทวดปู่ดูวัดสแกนะครับพี่ๆงามมากองค์นี้ผิวไฟเต็มเลย ผิวไฟสวยมากครับองค์นี้ปี20ครับ ปู่ทวดปู่ดูเอา500 บาทแล้วกันครับพี่เหรียญนี้ สวยงามมากๆเลี่ยมพร้อมใช้ ปี20นะครับปู่ทวดปู่ดู วัดสแกนะครับพี่ บัวข้างใช่ไหม24 25ครับ25ปู่ทวด พิมพ์พระรอดเนื้อว่านครับพี่ ปู่ทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ มีหน้ามีตา สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆ ปู่ทวดพิมพ์พระรอดเนื้อว่านเอา400 บาทแล้วกันครับรายการที่25 25เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆ ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่วัน97พิมพ์พระรอด ใต้ฐานมีรูนะครับนี่ น่าจะแกะตลับใหม่ดี นะครับลองดู26จอบใหญ่ครับ26จอบใหญ่ โอ้โหผิว เนี่ยครับ นี่ จอบใหญ่พ่อเงินครับเดี๋ยวผมนั่นให้ดูเลยดีกว่า นั่นชอบแบบเปื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยครับ26นะครับ26จอบใหญ่นะครับพ่อเงิน ห่วงหูปิงนะครับห่วงหูปิง จอบใหญ่เอา พ่อเงินเอา500 บาทครับตรงนี้บวกตลับไปด้วยนะแต่ผิวมันขี้ตะกันเยอะนิดนึงนะพี่ นี่ครับต้องไป ปัดเช็ดนิดนึงนะผมว่าสวยเลยแปรงปัดนิดนึงนะ สวยเลยแหละเอา500 บาทครับพี่25นะครับ แกะออกแล้วก็ใส่ยาก นี่พอใส่ตลับสวยงามครับองค์นี้26ครับ26ปู่ทวด หนังสือหน้าทอนะครับพี่ ได้หิ่งๆเลยพี่ นี่ครับ เอา500 บาทแล้วกันครับ <coughs> ขออภัยนะครับพี่ เอา500 บาทแล้วกันครับองค์นี้ หนังสือนะครับองค์นี้หนังสือเป็นตัวทอนะมีตัวทออยู่ นี่ครับเอา500 บาทแล้วกันองค์นี้พี่ๆ27นะครับ27ปู่ทวดหลังหนังสือ28ครับ28เป็น พ่อกรวยครับพี่พ่อกรวย หนุมานนะครับพี่28เป็นพ่อกรวยหนุมาน สภาพผ่านใช้มาพอสมควรครับพี่ๆนี่ครับเอา500 บาทแล้วกันครับ องค์นี้ พ่อกรวยเอา500 บาทหนุมานปี21สภาพผ่านใช้ เนี่ยครับของเปลือยเจ้าของน่าจะของเปลือยมาพอสมควรนะครับ เอา500 บาทนะครับ28นะครับพ่อกวย28 29แล้วกันครับพี่รายการนี้ หลวงพ่อท่านเขียวครับแต่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ นี่ครับวัดหลงมน หลวงพ่อท่านเขียวนะครับพี่หลวงพ่อท่านเขียว โอ้โห เลี่ยมเก่าโบราณมากเลยพี่ หลวงพ่อท่านเขียวเอา500 บาทแล้วกันครับพี่ เปียกเหงื่อนิ้วมือผมนิดนึง นะครับเอา500 บาทหลวงพ่อท่านเขียว นี่ได้บ้านๆมาเลยครับ ปี13นะครับเอา500 บาท รายการต่อไป29นะครับ30นะครับ30เป็น อะไรดี30เป็นพังพระการครับพี่ๆพังพระการ นะครับ นี่ สวยงามมากๆครับพังพระการเอา200 บาทครับพี่ๆ พังพระการเอา200 บาท นะครับ พังพระการเอา200 บาทพอ ตาพังพระการ30นะครับ31ปูทิมนะครับเดี๋ยวปูทิมไล่ไปให้เลยครับ เจริญพรบนนะครับเจริญพรบน นี่ครับ สวยงามมากๆครับเป็นเลี่ยมเงินครับองค์นี้พี่ๆเลี่ยมเงินตีเกลียว สวยงามมากครับองค์นี้เจริญพรบนเนื้อทองแดงปี17นะครับพี่ๆโอ้โห ผิวไฟสวยมากครับ 1,800 บาทครับองค์นี้พี่ๆ เฉพาะค่าเลี่ยมเงินทำใหม่ไม่ได้นะราคานี้ 1,800 บาทครับเจริญพรบนปูทิมนะครับ 1,800 บาทนะครับ32หลวงพ่อเดิมปี82พี่ๆปั๊มข้างกระบอกตัวหนังสือตรง ห่วงเชื่อม งามมากครับองค์นี้พี่ๆ องค์นี้เอา700 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา700 บาท ปั๊มเป็นข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับพี่ องค์นี้ตัวหนังสือตรงดอกจันโค้งนะครับ นี่ สวยงามมากๆเดี๋ยวผมเปิดไปอะไรนะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพูดไม่ตรงกัน จำไม่ได้ถ้ากี่ร้อยนะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันพี่เดี๋ยวลองรันดูแล้วกันจำไม่ได้ รายการต่อไปครับ ปู่ทิม8รอบองค์นี้ โอ้โห ไฮไลท์เลยพี่องค์นี้8รอบปู่ทิม นี่ครับโอ้โหอักขระยันเด้งๆเลยพี่ อักขระยันเด้งๆเลยครับ 8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับองค์นี้เอา900 บาทครับพี่ๆ นี่ครับ ตอกโค้ดด้วยนะครับพี่ๆ เอา900 บาท เสมา8รอบปู่ทิมนะครับ สวยงามมากๆองค์นี้8รอบรายการต่อไป24เป็นพ่อเดิมนะครับพี่โอ้โหองค์นี้อัปปาก้า สภาพ ผ่านใช้มาพอสมควรพี่ๆนะครับ อัปปาก้า82นะครับ องค์นี้เอา800 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา800 บาท อัปปาก้าปี82เอา800 บาทนะครับ ผมไม่แน่ใจนะพิมพ์อะไร ABC แต่เนี้ยครับได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆเอา800 บาทพอครับใต้ฐานนะ20เท่าไหร่20เฮ้ย35ละ20อะไร35นะครับ35เป็นพ่อพรหมนะครับพี่วัดช่องแคเหรียญมหาลาภ เหรียญมหาลาภ โอ้องค์นี้ ได้เดิมๆหิ่งๆเลยครับพี่35นะครับนะ35มหาลาภได้เดิมๆเลยพี่ๆเนี่ย สวยงามมากๆครับ อันนี้เอา1,200 บาทแล้วกันครับพี่ๆมหาราบ เดิมๆเลยสนใจยังไงก็35นะครับ แล้วก็36ปิดท้ายนะครับรายการเสือ ตลับ1ใบ น่าจะทางสายพ่อปานนะพี่ เสือเอา600 บาทพอครับพี่รายการสุดท้าย เสือ เอา600 บาท นะครับอีกอันนึงขออีกอันนึงแล้วกัน36 37นะครับพี่37รายการสุดท้ายคือจอบ ห้องเงินนะครับพี่ จอบห้องเงินจอบเล็ก จอบเล็กพ่อเงินนะครับองค์นี้ นี่ครับ องค์นี้เอา900 บาทแล้วกันครับพี่ๆหูปิงด้วยนะครับพี่เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลย เอา900 บาทแล้วกัน37รายการสุดท้ายนะครับ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากครับ วันนี้ก็โอ้โหพอสมควรใช้เวลาไป28 นาทีแล้ว สนใจรายการไหนก็เหมือนเดิมครับพี่ทักหรือโทรกันมาได้นะครับ เนาะวันนี้ก็ช่องวินวินพระบ้านพระเหมาก็ ไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโทรมานะครับพี่ตามลำดับรายการได้เลย วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ